คือวันนี้ ผมจะมาถ่ายเกม ผมจำชื่อเกมไม่ได้ แต่ว่าทุกคนคงรู้จักจากเพจแจ็คเก็ตใช่ไหมครับ ซึ่ง แบบ ว่าเกมนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลย ผมนะครับกระสุนหมด เอาจริงๆเนี่ยมันเดี๋ยวผมต้องกลับเล่นด่านแรก โทษทีครับ ผมขอกลับไปเล่นด่านแรกนะครับ ฮะ ไม่หนูถ่ายคลิปเฉย ทำไมแม่ เล่นทำไมจะไปเรียนพิเศษอยู่แล้วไม่เล่นแค่ถ่ายคลิปอย่างเดียวพอ ตอนนี้ผมกำลัง ไปแล้วผมจะถ่ายเพราะว่าผมจะรู้ เดี๋ยวผมขึ้นผมตอนผมถ่ายไป ว่าเกมนี้อาจจะไม่ค่อยที่ผม คือเรื่อง เรื่อง ระวังครับแม่ ยิงกัดยิงกัด ขอลูกกระสุนนะครับ ปักหาง ยืนเฉยๆเลย คือถ้าเกิดทุกคนสังเกตคือปกติมันจะโดนยิงที่จะตายแต่ว่า ในเกมนี้พวกเราจะมีเลือดอยู่100นะ ไม่รู้ตอนยิงจะไม่ตายแพ้ผมไม่รู้ ว่าเป็นข้อดีที่ ตอนนี้ผมก็รู้สึก เลือดผม40แล้ว โอ้จะนึกว่ากระสุนหมด ผมเหลือแค่ชีวิตเดียว หัวผมรีบ กลับ ตาย ตายตายตาย ผมถ่ายคลิปที่ผมเล่นกับเพื่อนไปนะแต่ว่าคลิปที่ผมเล่นกับเพื่อนคือ ผมจะยังไม่เอาลงเพราะว่า อันนี้เพื่อนผมมันทำหน้าปกคลิปให้อยู่ ซึ่งเพื่อนผมมันก็ยังทำไม่เสร็จผมก็ไปเพื่อนทำเสร็จผมจะได้เอาลงถ่ายทีเดียว ซึ่งเพื่อนผมมันยังทำไม่เสร็จเลย ผ่านมาหลายวันแล้ว ผมก็ยังทำไม่เสร็จ ก็ผมคิดว่าคลิปนี้ผมจะใส่ให้มันคอมเมนต์กันได้นะผมจะได้รู้ทุกคนอยากให้ผมทำอะไร แล้ว Q&A แต่ว่าน่าจะไม่ใช่วันนี้ มันจะอีกหลายวันเลยอะ เพราะ Q&A นี่มันต้องรอให้คนถามก่อนคือผมยังไม่ได้ทำให้คำถามมาบ้างนะ เขายังถามผมมาไม่ได้นะ อะไรเลยนะที่ผม กินจีไปดิ กินจีไปเยอะแหละ เกิดใหม่เลยไม่ได้มีเลือด โอ้ติด โอ้ยตกใจ ผมรู้ตกใจคนเป็น เอาเฮ้ยกระสุนหมด กูมัวแต่ขี่ยังงาน ทุกคนสังเกตดีนะครับคือ ผมและค่ายผมมันจะคล้ายๆกับเกมนั้นเลยแค่มันจะไม่เหมือนเพราะในมือถือมันจะเป็นแบบนี้ มันจะคล้ายๆแค่นิดเดียว นี่คือเขาทำให้ง่ายขึ้นเฉย มันไม่มีเกมนึงอะคล้ายๆกันแต่ว่า จะขอยังไม่เอาลง ผมจะเอาลงคลิปหน้าถ้ามันมีเวลา ถ้าคลิปมันตัดเองก็ต้องโทษทีนะครับเพราะต้องขอโทษนะครับเพราะมัน เลิกผมถ่ายยาวเกินมันจะตัดคลิปให้เองนะคือเลิกถ่ายคลิปให้นะ นี่5 นาทีแล้ว คนมองด้านบนได้ครับมันมีเลข มันมีเลขให้ดูอยู่ครับว่าผ่านกี่ ตรงแถวเลือดของมันนะครับ โอ้ยผมว่าผมจะตาย ยิงจี มันจะมีบางด่านอะที่ผมสามารถทะลุไปข้างนอกได้ ที่ด้านนอกมันก็ไม่มีอะไร แล้วก็ถามว่าไอเกมนี้มันมีหน้ากากที่ใส่เหมือนกับเกมจริงไหมไม่มีครับแต่ว่าความสนุกมีแน่นอนแต่ว่าด่านเนี่ยน้อยมากเลยครับ ส่วนในเรื่องนี่เรื่องไม่มีครับแต่ถ้าเกิดว่าผมสันนิษฐานก็คือเราเป็นมาเฟียแล้ว เรามาเพื่อฆ่าคนครับ ใช่ผมสันนิษฐาน คือแบบโดนจ้างมาครับ ไม่รู้ไม่มาเลย ผมไม่รู้ว่าตอนถ่ายมันจะมีเสียงผมหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่คลิปนั้นเสียงผมก็หายหายติดติดหายหายอ่ะคลิปที่ผมบอกว่าผมจะลงอ่ะ ต่างคนต่างยิง ไปเรียบร้อย เฮ้ย ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย จะตายไหมเนี่ย ถ้าเกิดทุกคนฟังเพลงดีๆเพลงมันจะหลอนๆนะครับไม่รู้ทำไม แล้วคือตอนเสียงคนมันตายโคตรน่ากลัว แบบเอื้อ แล้วก็แบบอ้าว ก็ส่วนใหญ่คลิปผมจะมีแบบเสียงเบาๆนะอาจจะฟังยากหน่อยตั้งแต่คลิปที่แล้วละผมเพิ่งรู้ผมพูดเสียงเบามาตลอดเลย ด้วยความที่ผมอาจจะอยู่ไกลกล้องด้วยตอนนั้นอะ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงผมมันเบาหรือว่ามันดัง เรื่องเดียวคือโคตรมันตอนนี้ ผมคิดว่าปืนที่โอพีที่สุดในเกมนี้คือปืน shotgun เพราะว่า damage แรงแล้วแถมมันพังกำแพงได้ไม่กี่ นาที ไม่ถึงนาทีแค่ไม่กี่วิ แล้วคือผมชอบแบบพังกำแพงแล้วไปไล่ศัตรู ยิง ไป คลิปหน้าผมคิดว่าผมจะทำเกมผี ลืมว่าผมไม่ได้ใช้ปืน shotgun ถามว่ามันมีด่านบอลไหมคำตอบคือไม่ครับ แล้วคือสิ่งที่ผมสงสัยคือทำไมคนในเกมนี้หน้าตาเหมือนกันหมดเลย เอาไงดีคนเอาไงดีอะครับเนี่ยกูไม่น่ายิงกำแพงเล่นเลย ไม่มีปืน ระแวง ผมต้องออกไปตายใช่ไหม ผมทำอะไรไม่ได้ ผมปล่อยมันยิงตรงนี้ไม่ได้ ยิงอะไรยิงอะไร เอ้ยอ๋อผมต้องตายผมต้องตายผมจะได้ปืนใหม่ผมมีอยู่ชีวิตหนึ่งก็ว่าอยู่ มันมีชีวิตหนึ่ง ทีนี้คือผมตายไม่ได้ผมตายคือตายเลยไม่มีชีวิตเพิ่มไม่เลย เกมนี้ ผมบอกให้ฆ่าคนนี้สนุกสนาน แล้วก็หัวเสือ ไม่ใช่หัวเสือดิแบบไอตัวอะไรวะ ที่มันเป็นบ้าแล้วก็แบบปากยาวๆแบบเป็นบ้า ไอแมนไอเซนที่เขียนอะไรสักอย่าง เราจะอยู่ใช่ไหม AK Area 51ที่ไม่บอก ไป ไปครับ ผมผ่านไปได้12 นาทีแล้วเพิ่งดู ก็จะจบที่ด่านนี้แล้วกันนะครับ ผมฆ่าทุกคนในด่านนี้แหละผมจะทำการจบคลิปนะครับเพื่อไม่ให้มันยาวเกิน มันก็น่าเบื่อเกินไปเพราะแค่7 นาที ในตอนนั้นมันก็โคตรนาน แค่7 นาทีก็นานมากแล้ว อันนี้13 นาทีเป็นไงเลย ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ซึ่งผมจะมาทำของให้ดูนะ อันนี้ลูกกระสุนหมดนะผมจะไปซื้อ ผมเจาะมีกำแพงด้วย ไปดูข้างนอกกันนะครับ ผมเลยเขตฝั่งนู้นไปแล้วนะครับ เงียบมาแล้ว เงาผมเหมือนหอยเลย เปลือกหอยนะ นี่ผมชี้ไปที่เวลาแล้วก็จบเพียงเท่านี้